สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปอัปเดตฝนประจำวันนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ แปด มิถุนายนค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูฝนล่วงหน้าโดยใช้แอป Windy นะคะ ใครถ้าอยากจะลองเล่นก็ลองไปโหลดดูได้นะคะ แอป Windy เป็นของต่างประเทศค่ะ วิธีการดูฝนนะคะ ก็จะดูสีค่ะ บริเวณไหนที่เกิดสีก็คือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะคะ ไล่จากสีฟ้าคือเบาบางสุด หรือว่าอาจจะไม่ตกก็ได้นะคะ แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพูหรือสีม่วงหนักที่สุดค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอนะคะ ให้คลิปขึ้นเต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือค่ะ จะได้เห็นวันที่แล้วก็เวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอนะคะ เราจะเริ่มกันที่ หกโมงเช้าของวันจันทร์ที่ แปด มิถุนายน ไปจนถึงประมาณเที่ยงของวันอังคารที่ เก้า มิถุนายนค่ะ ก่อนที่จะไปบรรยายนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเล่นให้ดูยาวๆหนึ่งรอบก่อนนะคะ ให้สังเกตบริเวณสีว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดไหนบ้างค่ะ เริ่มกันเลยค่ะจบหนึ่งรอบแล้วนะคะ พอจะเห็นแนวโน้มบ้างไหมคะ กลับมาที่เวลาประมาณ หกโมง เจ็ดโมงเช้านะคะ หกโมง เจ็ดโมงก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ค่ะ ช่วง เจ็ดโมงเช้านะคะ ส่วนใหญ่ประเทศไทยตอนบนยังไม่ค่อยมีสีค่ะ ส่วนภาคใต้ก็มีอาจจะเป็นครึ้มๆหรือว่าตกบางๆบ้างนะคะ แถวฝั่งอันดามันค่ะ ชุมพร ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะคะ แอปไม่แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีความผิดพลาดบ้างในเรื่องตำแหน่งหรือว่าเวลานะคะ ยังไงก็พี่น้องฝากรายงานผลกันด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่น ตกหรือไม่ตกนะคะ จากเวลา เจ็ดโมงเช้าเราไปดูช่วงเวลาต่อไปกันต่อค่ะ สิบโมงเช้า สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ เดี๋ยวจะดูจุดสีแดงนี้เข้ามาตอนไหน แปดโมงเช้าจะมีจุดหนึ่งนะคะ จากประเทศพม่า จะเริ่มเข้ามาทางฝั่งตากแม่ฮ่องสอนนะคะ จะเริ่มเห็นเข้ามาช่วงประมาณ สิบโมงค่ะ สิบโมงจะมีจุดสีแดงขึ้นแถวแม่ฮ่องสอนนะคะ อ้อ จังหวัดตากค่ะ แถวใกล้ท่าสองยางนะคะ แถวแม่สอดค่ะ เป็นจุดสีแดงเหลืองนะคะ รวมทั้งบริเวณใกล้ๆทั้งแม่ฮ่องสอนกับตากรอยต่อจังหวัดนะคะ ก็ช่วง สิบโมงเช้าก็รายงานด้วยนะคะว่าฝนตกไหม ส่วนบริเวณอื่นๆนะคะ ที่จะเป็นสีชัดหน่อยก็แถวระยอง จันทระยองชลบุรี จันทบุรีค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ ส่วนภาคใต้มีสีเข้ามาบ้างแถวระนองพังงาภูเก็ตค่ะ สีฟ้าคืออาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้นะคะ ไปดูช่วงเที่ยงค่ะ สิบสองนาฬิกานะคะ สิบสองนาฬิกาจะมาทางฝั่ง ฝั่งตะวันตกของประเทศนะคะ จะเห็นสีเยอะอยู่แถวอมก๋อยค่ะ แม่ฮ่องสอนตาก กาญจนบุรีนะคะ มีทั้งเหลืองฟ้าแล้วก็เขียวนะคะ ปนมาเลย รวมทั้งอุทัยธานี ลานสักบ้านไร่นะคะ กำแพงเพชรก็เริ่มเข้ามาบางส่วนนะคะ ตาก ลำพูน ลำปางค่ะ แต่จุดที่เป็นสีเหลืองนี่อยู่ในอมก๋อยนะคะ แม่เสรียงค่ะ เชียงใหม่นะคะ ส่วนด้านบนเป็นสีฟ้าจางๆค่ะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ส่วนภาคกลางค่ะ มีจุดที่เป็นสีฟ้าขึ้นมานะคะ อาจจะครึ้มหรือตกบ้าง ตั้งแต่ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพ สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยาค่ะ ปราจีนบุรี นครนายก สระบุรีค่ะ สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ส่วนภาคอีสานนะคะ ยังไม่ค่อยขึ้นเยอะค่ะ ส่วนภาคอีสานมันยังไม่ค่อยขึ้นสีนะคะ มาดูที่ภาคใต้ ภาคใต้ยังไม่ค่อยชัดเลยนะคะ ช่วงเที่ยงแล้ว มีเริ่มเข้ามาบ้างทางฝั่งระนองพังงา บางสะพานน้อยนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ภาคใต้ยังไม่เยอะค่ะ ต่อไปนะคะ ดูช่วงบ่ายค่ะ สิบห้านาฬิกาค่ะ ถึงจะเริ่มเห็นชัดขึ้นนะคะ ไล่ไปตั้งแต่ภาคใต้ มีสีขึ้นในจังหวัดนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ตรัง สตูล สงขลา ยะลา อ๋อ ยะลาไม่ถึงนะคะ ยะลาไม่ถึง ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ค่ะ ขึ้นไปชุมพรนะคะ สงขลา หาดใหญ่จะอยู่ตรงนี้นะคะ พัทลุงตรงนี้นะคะ มีจุดสีเหลืองขึ้นค่ะ ตรังค่ะ ส่วนสตูล สตูลไม่ค่อยสีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ กระบี่นี่นะคะ อยู่ตรงนี้ พังงา ภูเก็ตตรงนี้ค่ะ จุดที่เป็นสีเหลืองอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ สุราษฎร์ธานีนะคะ ช่วงประมาณบ่ายสามนะคะ ก็ลุ้นว่าจะตกหนักไหมนะคะ ขึ้นไปชุมพรก็มีสีค่ะ มีจุดที่เป็นสีเหลืองบ้างนะคะ ของชุมพรไปประจวบ เพชรบุรี ราชบุรีมีสีขึ้นนะคะ กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม กรุงเทพและปริมณฑลทุกจังหวัดนะคะ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สิงห์บุรี สระบุรี ลพบุรี ปราจีนบุรี นครนายกค่ะ ขึ้นไปถึงนครสวรรค์ อุทัยธานี กำแพงเพชร มีจุดที่เป็นสีเหลืองนะคะ ตาก สุโขทัย พิษณุโลกค่ะ ลำพูน ลำปาง มีสีขึ้นนะคะ เชียงใหม่ เชียงรายค่ะ เชียงรายไม่ค่อยเยอะแต่เชียงใหม่จะเยอะกว่านะคะ แถวแม่แจ่มมีสีเหลืองขึ้น แล้วก็แม่ฮ่องสอนค่ะ มาฝั่งน่าน น่านแพร่พะเยาไม่ค่อยมีสีนะคะ อุตรดิตถ์ค่ะมีสีขึ้น พิษณุโลก เพชรบูรณ์ก็ยังไม่ค่อยเยอะค่ะ ออกจางๆ มาดูฝั่งอีสานบ้างนะคะ อีสาน พรุ่งนี้น่าจะฝนน้อยนะคะ ดูสีแล้วโล่งเชียว แต่อาจจะมีตกอยู่บ้างเป็นจุดเล็กๆค่ะ นครราชสีมาก็มีสีขึ้นบ้างนะคะ สระแก้วมีบ้างค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นๆ คลองตะเกราค่ะ มีบ่ายสามนะคะ ไปดูช่วงเย็นค่ะ สิบเก้านาฬิกาหนึ่งทุ่มนะคะ สีก็จะเริ่มน้อยลงค่ะ ภาคเหนือสีจางลงเยอะเลยนะคะ ภาคใต้เห็นแถวชุมพร ระนองพังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช แล้วก็พัทลุง กับชายแดนใต้อย่างนราธิวาสค่ะ ไล่ขึ้นไปมีจุดสีเหลืองขึ้นนะคะ แถวจังหวัดนครปฐมราชบุรีค่ะ อาจจะไปสมุทรสาครหรือสมุทรสงครามหรือเข้ากรุงเทพได้นะคะ หรือว่าอาจจะไปสุพรรณบุรีก็ได้ค่ะ อยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง ชัยนาทแถวนี้นะคะ มีสีขึ้น ลพบุรี สระบุรีค่ะ สมุทรปราการ กาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ส่วนเพชรบูรณ์มีสีขึ้นแถววิเชียรบุรีนะคะ พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย อุตรดิตถ์ค่ะ ส่วนภาคเหนือนะคะ จะขึ้นเป็นสีฟ้าจางๆค่ะ ไม่ค่อยเยอะ มีเห็นที่เข้มๆอยู่บ้างก็แถวปายเชียงดาว ชัยปราการ แม่อายหลวงนะคะ เชียงรายค่ะ ส่วนน่านก็ยังจางๆอยู่ค่ะ น่านแพร่พะเยายังจางๆนะคะ มาฝั่งอีสานค่ะ มีสีขึ้นแถวเลย เลยหนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพูค่ะ นี่หนึ่งทุ่มนะคะ ส่วนบริเวณอื่นๆก็โล่งค่ะ ภาคอีสาน แถวปราจีนบุรีนครนายกก็มีสีนะคะ จันทบุรีนิดหน่อยค่ะ ไปดูช่วงดึกค่ะ ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ สีหายไปเยอะเลยค่ะ มีจุดใหญ่ๆอยู่ที่แถวพิษณุโลก แถวเพชรบูรณ์นะคะ หนองไผ่วิเชียรบุรี หล่มสักพิจิตรค่ะ แล้วก็บางส่วนของกำแพงเพชรนะคะ มีสีขึ้นที่แถวบ้านโค้งวิไล สุโขทัย สวรรคโลก แล้วก็อุตรดิตถ์เป็นสีเหลืองปนนะคะ พิษณุโลก แพร่ค่ะ แล้วก็เชียงคำนะคะ แถวด้านบนเลย ส่วนจังหวัดอื่นๆของภาคเหนือฝั่งนี้ไม่ค่อยมีค่ะ ภาคอีสานก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ จะเห็นแถวบึงกาฬ หนองคาย หนองบัวลำพูค่ะ ภาคตะวันออกก็เห็นแถวระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ ส่วนภาคใต้เป็นสีฟ้าจางมากค่ะ อาจจะไม่ตกนะคะ ลักษณะแบบนี้ สีขึ้นที่ประจวบชุมพร ระนอง ภูเก็ตค่ะ ไปดูเช้าวันอังคารที่เก้าค่ะ ช่วงตีหนึ่งตีสอง จุดที่แถวพิษณุโลกยังมีเป็นจุดสีเหลืองแดงอยู่นะคะ กับอีสานตอนบนอย่างหนองคายเลยเวียง อ่า บึงกาฬนะคะ กับภาคตะวันออก ระยองจันทบุรีตราด ปราจีนบุรีนครนายกค่ะ มีสีเข้ามานะคะ ช่วงดึกๆแล้ว เข้าเช้าวันอังคารที่เก้าค่ะ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ถึง ถึงจะเริ่มมีสีเยอะขึ้น ภาคใต้เข้ามาทางฝั่ง ฝั่งอันดามันก่อนค่ะ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานีค่ะ ขึ้นไปประจวบ เพชรบุรี ราชบุรี แล้วก็กรุงเทพปริมณฑลนะคะ สมุทรสาคร สมุทรปราการ สมุทรสงคราม นครปฐม กาญจนบุรีค่ะ อยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี สระแก้ว เอ้ย ไม่ใช่สระแก้ว วงเวียนสระแก้วค่ะ สระบุรี ลพบุรีค่ะ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พัทยา ระยอง แล้วก็ตราดค่ะ ที่เข้มๆหน่อย ไล่ไปดูที่กำแพงเพชรก็พอมีสีบ้างนะคะ ตากค่ะ ที่ออกเหลืองหน่อยนะคะ จะเน้นดูที่เป็นสีเหลือง ถ้าฟ้าจางๆ มันค่อนข้างจะโอกาสตกน้อยค่ะ ส่วนมาฝั่งนี้น่านนะคะ น่านอุตรดิตถ์ มีสีเข้ามาแล้วค่ะ ฝั่งอีสานเลย หนองคาย อุดรธานี สกลนครค่ะ เพชรบูรณ์ก็มีสีบ้างนะคะ ส่วนอีสานอื่นๆยังไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ ไปดูช่วงเที่ยง สิบสี่นาฬิกา สิบห้านาฬิกาของวันอังคารที่เก้าค่ะ ถึงจะเริ่มมีจุดที่ตกหนักสีเยอะขึ้นนะคะ ก็ให้ระวังเริ่ม เริ่มตั้งแต่ฝั่งกาญจนบุรีเข้าไปทางภาคกลางค่ะ ส่วนภาคใต้ก็มีสีขึ้นเต็มนะคะ ไปจนถึงจังหวัดสงขลา นราธิวาสค่ะ มีทั้งจุดที่เป็นสีเหลืองแถวสุราษฎร์ธานีชุมพร ประจวบนะคะ ส่วนภาคตะวันออกมีสีขึ้นทุกจังหวัดค่ะ ภาคอีสานนะคะที่จะช่วงนี้จะ เหมือนฝนจะทิ้งไปนะคะ ภาคกลางก็เกือบทุกจังหวัดของภาคกลางเลยค่ะ มีสีขึ้นทุกจังหวัดของภาคกลางนะคะ ส่วนที่เป็นสีเหลืองอยู่ในแถว กาญจนบุรี นครปฐม สุพรรณบุรีค่ะ อุ้มผางหนักหน่อยนะคะ เป็นสีแดงเลย แล้วก็เดี๋ยวช่วงอาจช่วงเวลาต่อไปก็อาจจะเข้าไปทาง อุทัยธานี กำแพงเพชร ตาก หรือนครสวรรค์นะคะ เพราะว่าแอปมันก็ไม่ได้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เผื่อไว้ว่าเผื่อมันจะเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ส่วนภาคเหนือเห็นสีแถวตาก แม่ฮ่องสอนค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นๆไม่ค่อยชัดเจนค่ะ เพชรบูรณ์ พิษณุโลกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ของชัยภูมิส่วนล่างค่ะ บำเหน็จนรงค์ นครราชสีมามีติดมานิดนึงค่ะ ส่วนภาคตะวันออกก็อย่างที่บอกค่ะ ทุกจังหวัดเลยค่ะ ดูถึงแค่เวลานี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาอัปเดตกันใหม่ค่ะ ใครที่รอดูปักหมุดสถานที่ก็รอดูต่อจากช่วงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับใครที่แจ้งตำแหน่งไว้นะคะ ของคลิปเมื่อวาน วันนี้ไม่เยอะค่ะ ปักหมุดสถานที่ก็คือการหาตำแหน่งให้นะคะ ว่าอยู่บริเวณไหนของแผนที่ประเทศไทยนะคะ แผนที่ประเทศไทยเป็นรูปขวานแบบนี้ค่ะ แล้วก็พอรู้ตำแหน่งไว้ แล้วก็จำไว้นะคะ ว่าตำแหน่งนี้ อยู่ตรงนี้เวลาแอดมินเปิดคลิปเล่นไปเรื่อยๆนะคะ จะได้พอสังเกตว่าตรงนั้นนั้นมันมีมีสีขึ้นหรือเปล่านะคะ หนึ่งสถานที่จะมีสองภาพใกล้ก่อนแล้วก็ตามด้วยภาพไกลค่ะ ให้สังเกตจุดที่เป็นวงกลมสีขาวนะคะ ที่มีวงนอกวงในค่ะ จุดนี้ก็คือตำแหน่งในแผนที่นะคะ แล้วก็ให้สังเกตตรงล่าง ตรงกลางหน้าจอนะคะ จะมีชื่อย่อของวันแล้วก็สัญลักษณ์ว่าจะมีฝนตกไหมนะคะ ถ้าไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีรูปพระอาทิตย์ก็คือวันนั้นมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกค่ะ สถานที่แรกก็คือบ้านแก่งนครสวรรค์ภาพใกล้อยู่เหนือคำว่านครสวรรค์ค่ะ ส่วนภาพไกลนะคะ อยู่ใต้คำว่าพิษณุโลกมาเยอะเลยค่ะ ต่อไปบ้านพุขามนะคะของเพชรบูรณ์ ภาพใกล้อยู่ใต้วิเชียรบุรีค่ะ ส่วนภาพไกลนะคะ ก็อยู่เหนือคำว่านครราชสีมาภาษาอังกฤษค่ะ อยู่กลางประเทศนะคะ บ้านยางศรีสุราษฎร์ค่ะ ของ มหาสารคามนะคะ ภาพใกล้อยู่เหนือคำว่าพยัคฆภูมิพิสัย ส่วนภาพไกลอยู่ใต้คำว่าขอนแก่นมาเยอะเลยค่ะ บ้านแวงน้อยนะคะ ของขอนแก่นค่ะ ภาพใกล้อยู่เหนือคำว่าบัวใหญ่ค่ะ ส่วนภาพไกลก็อยู่ใต้คำว่าขอนแก่นมาทางด้านขอไข่ค่ะ ตะพานหินพิจิตรค่ะ ภาพไกลนะคะ อยู่ใต้คำว่าพิจิตร อยู่เหนือคำว่าหนองบัวค่ะ ส่วนภาพไกลอยู่ใต้คำว่าพิษณุโลกค่ะ ตรงลอลิงนะคะ วันนี้มีไม่เยอะนะคะ ปักหมุดสถานที่ใครที่อยากทราบตำแหน่งบ้านของตัวเองบ้าง ก็แจ้งชื่อหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัดไว้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปของวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะคะ ใครยังไม่ติดตามฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ